ประทัดเปี้ยงปั้งดังปุ้งก็ต้องไปดูกันหน่อยที่นี่ฮะราชมงคลธรรมสถานเลขที่ 88/8 หมู่ที่ 2 ตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี
จ้า
ที่นี่ฮะทางเจ้าสำนักนะครับอาจารย์กาวินเนี่ยได้ทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระพรหมและองค์บรมครูปู่เจ้าสมิงพรายจากที่ตำหนักเก่ามายังสถานที่แห่งใหม่นั่นเองนะครับก็มีพระเถราจารย์ฤาษีเนรธาตุพุทธคุณเจ้าสำนักดังมาร่วมพิธีด้วยนะครับพร้อมด้วยกับตลกชื่อดังใครล่ะพี่เจเรเชิญยิ้มฮะแล้วก็มีคุณคมซุปเปอร์โจ๊กแล้วก็มีนักแสดงดาวร้ายรวมไปถึงคุณวรพลหินพานมาร่วมแหล่บูชาครูและมีรำถวายมือแก้เทพเทวดาอีกต่างหากงานนี้งานใหญ่นะเนี่ย
อืม อืม เออ ใช่
โอ้มีการแสดงเหมือนเป็นการแสดงเล็กๆน้อยๆให้ได้ชมกันนี่
ค่ะนี่อะไรอ่ะ
โอ้ย
ชิงนางเหรอชิงนางเหรออันนั้นพระอันนั้นพระ
ศึกชิงนาง เดี๋ยวไปแย่งพระทำไม
จะไปชิงพระซะแล้ว
เนี่ยเขาเป็นการแสดงเพื่อจำลองศึกชิงนาง
ค่ะ อืม
แล้วก็มีนักแสดงดาวร้ายมาร่วม
นี่ไง
สร้างสีสัน
เอาผิดตัวผิดตัว
ซะอย่างนั้นน่ะ ก็สร้างความสนุกสนานนะครับคนร่วมงานเขาก็รู้อยู่แล้วเขามาแบบว่าร่วมแจมสนุกสนานสร้างสีสันอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ผ่านเรื่องของการแสดงไป จุดประทัดฮะไปดูเรื่องการจุดประทัดกันหน่อยตั้ง 20,000 นัดอะเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยแล้วปรากฏเลขหางประทัดแน่นอนฮะเมื่อปรากฏโบ๊ะสุดท้ายออกมา
อุ้ย
ก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้จะเป็นตามนั้นหรือเปล่าไม่รู้หรอกนะ
อ้าวไปต่อกันที่จังหวัดระยองหน่อยนะคะเขาบอกว่าท้าวเวสสุวรรณให้โชคถูกรางวัล